อะ
Triple kill. Triple kill.
สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ เราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Free Fire นะครับผมเย้ วันนี้ผมจะมาเล่นแรง 4-4 นะครับผมตอนนี้ผมอยู่แรง ไดมอนด์ 4ครับ วันนี้ผมจะมาดันแรงนะครับผม เอาให้ถึงแรงแดงเลย โอเคไป let's go มาเราชมเริ่มแรก ผมใช้ปืนนี้ ผมบอกก่อนเลยนะว่าผมเคยเล่นเกมนี้มาตั้งนานแล้ว ตั้งแต่เด็กแล้ว หลายปีแล้ว เคยเล่นจนชิน ไปลุยกัน let's go ไปไปไป ศัตรูไหม ตอนนี้ ผมใช้ skill ไอ้นี่นะเนี่ยอย่างเช่นจะเป็นV2อ้าวเอา
First blood.
เอาคนเดียว ตายจะตาย
Double kill.
จะตายก่อนไหมเนี่ย คนอย่างโหดเลย บอกก่อน อะ
But I always come back.
ผมเล่นปืนนี้ก็แล้วกัน <coughs> โอเครอดไหมรอบนี้ จะรอดไหม ดูจากทรงไม่น่ารอด
มีศัตรูอยู่ใกล้
ยิงโดน ล้มแล้ว
First blood.
เยี่ยมมากเพื่อน เยี่ยมมาก คนอยู่ตรงนี้ ไม่โดนไม่โดน ไม่ใช่ใครรอด ไม่ใช่ <laughs> โอยรอน
Double kill.
คนผิด
Double kill.
เกือบตายแล้ว มันเกือบชุบ
Triple kill.
เนี่ย ชนะผมตึง ไปได้เชียวมาด้วยแต่ไอวอฟรี ใช้ปืนนี้
ของอยู่นี่
ผม บางคนสงสัยว่าผมถนัดปืนอะไรผมก็ถนัดปืนพวกปืนรัวอะไรแบบเนี้ย ผมบอกก่อนเลยนะว่าผมปลุกพลังหมดแล้วทุกคนรู้จักไหมเนี่ยปลุกพลังV2อ่ะ ก็แบบอย่างเช่นพวกเคลลี่ ฮายาโตะ โมโค
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
มันจะสามารถปลุกพลังได้ใช่ไหมผมก็ปลุกมาหมดแล้วครบทุกตัวแล้ว มันอยู่ตรงนี้
First blood.
เฮ้ยเพื่อนมันจะชุบ ฟัน เก่งว่ะ ผมมันตึง <laughs> ชมตัวเอง ดูนี่ปืน ตั้งไอวอดักหน้าเลยไม่ใช่เขียวฟันไม่เอาฟันไม่ได้ เอาคนแย่งก่อน
Double kill.
ว้า เก็บ แค่นี้ ตอนนี้ผมก็ไม่ค่อยสบายนะครับ เป็นหวัดนิดนึงนะครับ อีรอบสอง ไปเพื่อน รอดไหมรอบนี้ รอบนี้ตามเพื่อนดีกว่าเพราะว่า ความคิดผมคิดว่าอยู่เป็นกลุ่มดีกว่าตั้งเยอะ
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
ใช่ไหมชม ถ้าทุกคนคิดว่าใช่ก็เม้นมาบอกผมนะ เป็นครบรอบ7 ปี Free Fire อัปเดตใหม่ครบรอบ7 ปี เฮ้ยไม่ใช่ ได้แหละโอเค
First blood.
อ่ะอุ๊ย มันยิง อยู่ไหน มันอยู่ไหน มันอยู่ไหน อ่ะตาย
Double kill.
รอบสุดท้าย อุ๊ยรอบสุดท้ายเป็นมินิพีค
The glory is mine, but I still honor the fallen.
เปลี่ยนปืนเป็นลูกซองก็แล้วกัน
ของอยู่นี่
โอเคเปิดมาปาระเบิดควันตั้งไอ้วอ เกือบตายฮิวยา
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
มันอยู่นี่วะ เดี๋ยวลุยเลย ไป โดนหัวละ ระเบิด นั่งไอ้วอ
First blood.
โอ้ยเกือบตายกระตุก
Double kill.
โอ้ย ชนะ โคตรแหลกเลยเมื่อกี้ ล้มแล้ว เนี่ย MVP ผมตึง แรงไดมอนด์4ดาว3อยู่ โอเค กลับเพื่อนดีกว่า มันมาทางไหน มาทางไหน โอ้เกมเกับค้าง แย่ยิน
First blood.
อุ๊ย โดนอะไร
ศัตรูแล้ว
เก็บมาแล้วเพื่อน ไม่ได้ตอนนี้ ยังชุบไม่ได้ หัว ตายแล้ว
ช่วยด้วย
โซโล่
ขอบคุณนะ
ศัตรูอยากให้ชุบเพื่อนนะ รอบนี้ MVP แน่นอนผม แน่ดูหัว
Kill.
3 รอบ นี่มีอะไรเอาหยิบไม่ทันช่างมัน
ขอบคุณนะ
The glory is mine, but I still honor the fallen.
เล่นปืน AK แล้วกัน แรงดี
ขอของหน่อย
ดูดิ คิวไปตั้ง3โอเค ไม่ใช่ว่ามันจะเก่งนะ โอ้เกือบตายแล้ว ผมว่ามันยิงแต่หัว มันไม่อัดตัว อย่างน้อย AK ก็แรง ระดับหนึ่ง
First blood.
ผมเอาตัวรอดได้
Double kill.
ได้ปืนมาฟรี โอเค รู้แล้ว แล้วมันอยู่ไหน พบศัตรูแต่ยังไม่เห็นเลยเอาเพื่อนมันยิงหมดแล้ว
ด้วย
พอผ่านไป ก็ได้เกิด
ขอบคุณนะ
But I still honor the fallen.
อัปเกรด ซื้อนี้
ขอของหน่อย
เพชร ดีกว่า ไม่กล้าดมยาชื่ออย่างตึง โอเค อุ้ยเพื่อนระวัง มันอยู่นั่นมันน่าจะใช้สไนป์นะ ไม่รอ โอ๊ย ตาย ไม่ใช่ว่ามันดักนะ ข้ามไปเลย อุ้ยมันดัก
Blood.
เห็นมันขึ้นบันไดเปล่ามันไม่น่าจะขึ้นนะคะว่าบีบวงมันจะ เขาเรียกว่าไงบีบวงบีบ จะตายแล้ว ชุบเพื่อนก่อน ไม่รู้จะทันไหม ทันแล้วมั้ง เอ้า
ขอบคุณนะ
สวยแล้ว
ช่วยด้วย
โอ้ตั้งให้ว่าผิด
ขอบคุณนะ
จะตายแล้วเหรอเนี่ย
Double kill.
ผมยังไม่ได้ยิงแล้วมันตาย เกือบตายแล้วนะเนี่ย เมื่อกี้ผมทำเป็นเล่นเกือบตาย ใครรอดอยู่ไม่ใช่ โอ้ยรอดอยู่ตรงนี้ ตาย อุ้ยกรอบพังเลี้ยวสามไปด้วย เปลี่ยนกอซ่า เปลี่ยน AK เป็นกอซ่าก็แล้วกัน อยู่นี่ ยิง
Double kill. Double kill.
ชนะเย่โอ้อีกสองดาวจะขึ้นแรงแดงแล้ว
The Yagami's name.
เพื่อนใช้ปืนอะไร บางคนใช้ปืนพกด้วยอย่างตึง อ๋อ ใช้ปืนอันนี้สงสัยเปลี่ยนนะ อะไรเพื่อน จะ donate ให้เรา please donate ขอเราโดนไม่รู้ เพื่อนตึงรอบนี้ รอบนี้สุ่มทีมตึงมากไปเจอคนไหนไม่ใช่ว่าศัตรูมันจะชุบก่อนนะ
First blood. Double kill.
เพื่อนต้องมาก่อน
ขอบคุณนะ
มันอยู่ไหนเนี่ยเอายิงนี่เจอละ
Kill.
Fallen.
เล่นปืนนี่ก็กันปืนนี้ดีอัปเดตใหม่ มันสามารถอัปเกรดได้ตอนยิงศัตรู มันจะอัปเกรดเหมือนไอ้ปืนนั่นอะปืนที่ราคา 1,400 อะโอเคไปกับคนที่มีคาตานะดีกว่า เพื่อนซีผม ไม่รู้ว่าไปสนิทมาตอนไหนโอเคไปกันเพื่อน ดูสิ เอา เอ้ยไอ้นี่แย่งของ ไอ้นี่ไปคนเดียวตาย
First blood.
เยี่ยมมากเลย เดี๋ยว support ให้ใช้ดาบฟัน
เยี่ยมเลย
เดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบ
ขอบคุณนะ
ไปเลยเลยวงบีบวงบีบ อยู่ไหนแล้วมันอยู่ตรงนี้
พบศัตรูแล้ว
จะตาย รีเสิร์ชเอามา ยิง นี่
Double kill.
อยู่ใกล้กันกะผมกะแบบจะลงจากตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ยแล้วฟันเตะมัน หนีก่อน ไป go ไปเพื่อนระวัง ไม่ระวังไอ้เพื่อนใช้ อันนี้วะ skill นี้ร่างพลัง ตาย เก็บอันนี้ โอ๊ยโอ๊ยเพื่อน ทำไมเราไม่แพ้
Double kill.
มันใช้ฮัตสึยะพุ่งเข้าไปหาผม ตั้ง เอ้ยไอ้เอา ไอ้นี่ขโมย ไอ้เวน อย่าเพิ่งตายเพื่อน
ขอบคุณนะ
เพื่อนระวัง เพื่อน
ขอบคุณนะ
Triple kill.
แต่สุดท้าย พีคที่สุดก็คือ อยู่ดีๆแพ้เฉยเลยตอนรอบที่3ก็จะชนะแล้วแพ้ นี่มา แต่มันไหวพริบดีเพื่อน ถือลูกซองกระโดดไปยิงแล้วเพื่อนล้มตายสวยแล้ว โอเคไอ้ตายไปซะ เก็บของ เอ้า เกือบโดน เนี่ยผมสังเกตรอบนี้ชนะแน่ เอาไปนะเพื่อน
Double kill. Triple kill.
ไปตรงนั้น
รอบแรกจะชนะอยู่แล้ว ตอนท้ายๆนี่แพ้ หนีกันหนีกัน
มีคูลดาวน์อยู่
โอเค
First blood.
โอ้
Double kill.
อะไรนะ มันโดนยิงตอนไหนวะผมยังไม่เห็นเลย อุ้ยมันขึ้นไปวะ
พบศัตรูแล้ว
ประมาณ อุ้ยมันอุ้ย สวยแล้ว สวยแล้ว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  ไงนี่ไงอุ้ยอ่ะ ไง ยิง โอเค เกือบไม่รู้เมื่อกี้มันค้างเพราะว่าอะไรไม่รู้
First blood.
ชุบ โอเค
ขอบคุณนะ
skill แคสซี่ก็ถือว่าดีอยู่นะชุม ลูกซอง หรือลูกซองศักดิ์สิทธิ์ เกือบตายแล้ว
ขอของหน่อย
ฮิวหน่อยเพื่อนเพื่อนมี skill นั้นไหม
Double kill.
ผมมี skill อันนั้นไม่ใช่ skill เอ้ย มันอยู่นี่มันอยู่นี่
พบศัตรูแล้ว
เพื่อนระวัง อ้าว สรุปตายแน่นอนมัน
Triple kill.
ไม่เห็นหรือไงวะ แต่ละคน ทำยังไม่ขึ้นแรงแดงแต่ละคนนี่
Others don't.
โดนยิงแล้วเมื่อกี้ ถ้าผมเดินทางนี้ อาจจะมีโอกาสที่จะโดนยิง โอเคไหม โอกาสสูงอยู่ ผมเป็นปืนระยะใกล้ด้วยไง ตอนนี้ศัตรูมันอยู่ทาง มันอยู่ตรง ประมาณขวาของแมปหรือเปล่า โอเคเพื่อนตายแน่นอน ใช่ไหม เยี่ยมไปเลยเพื่อนไม่หิวเพื่อนนะ แบบผมมี skill ที่แบบ
ของอยู่นี่
กระสุนเป็น กระสุนเพิ่มเลือดเนี่ย
ของอยู่นี่
มันอยู่นี่ มันยังไม่สังเกตผมอีกเหรอ ยิงไม่โดน ลงไปเจ็บไหม โอเคไม่เจ็บ
First blood.
เดี๋ยวจะยิงหัวแต่มันโดนขา ยิง โอเค กระปล่อยแล้ว อุ้ย สรุปผมต้องแอบอยู่ในอุโมงค์ใช่ไหมเนี่ย โอเคเวรกรรมแล้ว ต้องแอบอยู่ในอุโมงค์ คนข้างบนจะรอดไหมเนี่ย ขอถามหน่อย โอเคเยี่ยมเลย ใครมันซ้ำศพอยู่ข้างบนวะ ปืนลั่นเลย ปัง ยิงไม่โดน ผมฆ่าไอ้นี่ก่อนแล้วกัน มันอยู่นิ่งๆได้ไหม ผมจะหมดตอนไหนเนี่ย
First blood.
รู้แล้ว
Double kill.
แอบอยู่นี่นะเรา ไม่เล่นเล่นเลย <laughs> จะตายอยู่แล้ว อย่างนั้นมันก็กากจริงนะเนี่ย ถึงทำเล่นมันก็จะฆ่าเราตาย ปิด ปาระเบิดน้ำแข็ง ยิงลูกซองยัดไป เยี่ยมเลย
First blood.
มันอยู่ไหน
Double kill.
เฮ้ เลยอีกรอบ เดียว
I'm not the bad guy here.
ตายแล้ว แพลทินัมกับแรงอะไรนะจำไม่ได้แล้ว
Double kill.
อย่าดักยิงนะ ตายแล้ว เรือที่จัดกันไปสองคน ขโมยยา
Double kill.
อ้าว ตายแล้วเหรอ โอ้คนดู6 คน อีกรอบเดียวจะแรงแดงแล้ว
Just
ถ้ารอบนี้แพ้นี่ เอ้า
First blood.
แน่นอน ติด มาเขาใช้ปืนนี้กัน
Double kill.
โอ้4-1เอ้า ไอวอลบัก
อ๋อไม่ติด กดไม่ติด
อยู่
First blood.
เลือดให้คนก็ได้เฮ้ยเพื่อน
Double kill.
ไอเบอร์4มานี่ก่อน
ขอบคุณนะ
ดีมาก
Triple kill.
ไอ้ดอกมีสไนด์ ไม่อยากเล่นเลยสไนด์เล่นยาก สับ โอเคสลับสับเองยิง
First blood.
ปัง
Double kill.
ตายไหม ใช้สับ สับสับสับ โดน ยิงโดนแต่ไม่โดนหัว เฮ้ย อะไรวะ ตึง รอบนี้เล่นสไนด์ โอเคชนะแน่นอนรอบนี้ อัปเกรด ซื้อปืนนี้มาแต่ไม่ได้เล่น ระเบิดฟันหัว เอากองไฟแล้วกัน
First blood.
เกือบแตก เอ้าเฮ้ย
พบศัตรูแล้ว
ข้างหลังเพื่อน ข้างหลัง เพื่อนมันอยู่ข้างหลัง
พบศัตรูแล้ว
โอเคเพื่อนดีมาก
ขอบคุณนะ
ดี
ขอบคุณนะ
ไม่อยู่นะ ยิบปัง ชนะ ตบมือ เอ้ย เอา เอ้ยแรงแดงแล้ว เย้แรงแดงแล้ว แล้วไงต่อ เฮ้ย แรงแดงรอบแดงโอเคได้ผ้าใหม่แล้ว ได้เสื้อ เดี๋ยว
On.
แล้วก็
Play a little game, shall we? Power on.
เท่ว่ะ
Let's play a little game, shall we?
เฮ้ย แล้วก็ได้อะไรมา แมวโอเค โอเคผู้ชมครับ ก็แรงแดงสักทีนะครับผมตอนแรกผมคิดว่ามีแรงไดมอนด์5นะครับ <laughs> ตอนนี้ก็แรงแดงแล้วได้เสื้อมาแล้วก็ฮัตเต้นแล้วก็กล่องอะไรไม่รู้ โอเคนะครับผู้ชมผมขอพอแค่นี้นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยครับผม สำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับผมไปละบ๊ายบาย เดี๋ยวผมทำต่อ part 2 Free Fire ดันแรงต่อ ให้ถึง แรงแดง แรงแดง2เลย นะครับถ้าใครอยากให้ผมทำต่อก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผม ไปละ โอ้โหเปรี้ยว ตอนนี้ยุคอนาคตเหรอเนี่ยสเก็ตบอร์ดลอยได้ เท่มากเลย เมียว อุ้ยมีฟุตบอลด้วย ผมต้องไปแข่งบอล ผมต้องไปแข่งโอ๊ย